โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผม PARADISE นะครับ กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ผมชอบเกมนี้นะครับ แล้ว ก็วันนี้เราจะมารีวิว อ่า ไม่เชิงว่ารีวิวหรอกครับ แต่เป็นการรีวิว โรเจอร์ใน อ่า เชิงว่าเป็นรีวิวเซตเหรียญดีกว่า โอเค เพราะว่าโรเจอร์นี่มัน เป็นตัวที่เข้ามานานแล้วนะครับ ก็ทุกคน ก็น่าจะเห็น skill แล้วก็ความสามารถของมันนะครับ ว่ามันโคตรจะโกงขนาดไหนครับ เป็นตัวที่แบบโกงที่สุดณตอนนี้ในเกม แล้วนะครับ คือ skill หนึ่งไปทีนี่ก็ตายแล้วนะครับ ถ้าเวลร้อยเนี่ย ก็เซตที่ผมไป อ่า ค้นหามานี่ก็แบบ เป็นเซตลด cooldown นะครับ เป็นเซตลด cooldown skill หนึ่งนะครับ เอ๊ะผมบันทึกไว้อยู่เดี๋ยว เอิ่ม ไหนวะนี่นี่นะครับ เป็นเซตของ อ่าเลลี่แล้วก็โรเจอร์แล้วก็แชงร่างสี่จักรพรรดินะครับ คือไอเหรียญสามตัวนี้น่ะมัน มีคุณสมบัติเหมือนกันเลยก็คือ ย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับ แล้วก็ของโรเจอร์ก็เหมือนกัน ย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อ เค โอ ศัตรูของแชงก็เหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละ แล้ว พอไปใส่กับโรเจอร์ ซึ่งโรเจอร์มันมีอ่า คุณสมบัติตัวละครหนึ่งอยู่ที่ เมื่อปลดล็อกถึง อ่า คุณสมบัติที่สองหรือเปล่า ถ้าถึงเลเวลแปดสิบมันก็จะ ปลดล็อกนะครับ ก็คือ ย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์และฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับ ก็ ถ้ารวมๆแล้ว คือตอนนี้โรเจอร์ของผม เวลแปดสิบสองนะครับ ถ้าอ่ามันจะใส่ได้สองเหรียญ สองเหรียญนี่ก็ ย่นเวลา cooldown skill หนึ่งไปแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ อ่ารวมคุณสมบัติของโรเจอร์นี่ ก็เป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ ตัวละนะครับ ตัวละ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าถ้าเรา อ่าฟันไปโดนอ่าหนึ่งตัวฆ่าได้หนึ่งตัวนี้ ก็จะลดไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสองตัวก็ แปดสิบ เก้าสิบ เท่าไหร่เก้าสิบสองหรือเปล่า ก็เกือบเต็มเลยนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าโกงมากนะครับ ถ้าเราใส่ได้ ถ้าเราใส่เหรียญเลลี่ได้เนี่ย น่าจะ ฟันสองตัวเนี่ย น่าจะลด cooldown แบบ reset เลยนะครับ skill หนึ่งเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะลองไป test ในด่านร้อย Survival นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคฮะ แล้วก็มาอยู่ในด่านร้อย Survival นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ดูนะครับ มันเป็นตัวอย่างการลด cooldown เฉยๆนะครับ ดูนี่ ดู skill ผม เป็นไง รีใหม่ได้แล้ว อ่ะกดอีก เป็นไง กดไม่ได้อีก โฟกัสที่ skill เป็นไง ปาดไปอีก นี่ รีอีกแล้ว ปาดไปอีก โอ้โห ชิวทุกคนชิว ดู อย่างกับปู ปะถู ให้ตายเถอะ เอาเอาเอาบอทมันหลบได้ อ่า ถ้า อ่า มัน lag ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สเปคเครื่องก็อะไรแบบ lag แล้วนะ แบบ เปิดเกมไปเยอะแล้ว ดู อือหือ อือหือ อืม ดูมัน โอ้โห โกงจัดทุกคน ดูเนี่ย เอ้ย อันนี้ฆ่าได้แค่สองตัว ไม่เห็นไหมทุกคน แค่มันฆ่าสองตัวเนี่ยมันก็แบบ แทบจะลด cooldown ไปหมดแล้วอะดู เนี่ยถ้าสามตัวนี่แบบหมดเลย ปึ๊บ reset ฟันไปอีก ปึ๊บ reset เป็นไง โอ้ reset โอ้ แต่มันก็กระตุกด้วยครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ แล้วก็แบบ แบบ อ่า ความจำเครื่องก็จะเต็มนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ดู เป็นไง เป็นไง โคตรโหด ดู ดู โอ๊ย นี่ นี่ นู่น ทะลุตัวหลัง ชิวจัด โอ้โห เฮ้ย มันกระตุก โอ้ เออ เอาไปอีก ขอขดาย ขอขดาย ดูฟัน ปื้ม หาย หาย ดู โอ้โห มันโคตรโหดอะทุกคน เนี่ย เอ้ย มันกระตุก อือหือ อือ โอ้โห ฟันไป ถ้าคลิปนี้ขอ อ่า มันกระตุกมากก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับทุกคน เนี่ย ชนะละ แปดนาที
お前らじゃ何も面白くねえ。
เป็นไง เอ้ย ไม่ใช่แปดนาทีดิ หนึ่งนาที ห้าสิบเอ็ดวิ แต่ผมเคยทำได้สูงสุดมันเท่าไหร่วะ น่าจะหนึ่งนาทียี่สิบสองหรือเปล่า เนี่ย ถ้าแบบมันเวลร้อยนี่ก็น่าจะโกงขึ้นไปอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรางั้นเอาโรเจอร์ไปรีวิวใน rank เลยนะครับ คือตอนนี้ rank ผมก็อยู่ เอ่อ S บวกนะครับ เพิ่ง re-rank มาแล้วก็ตกไป rank S แล้วก็ดันขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าเอาโรเจอร์ไปดันนี่ก็แบบขึ้นเร็วนะครับแบบปาด ถึงเลเวลแปดสิบนี่เอาไปปาดเขานี่ก็ตายนะครับ ส่วนช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะแบบไม่ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วเพราะว่าแบบ มัน <laughs> มันไม่มีคอนเทนต์เลยทุกคนไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเพิ่งคิดคนอ่าเพิ่งคิดคอนเทนต์นี้ออกอ่ะ แล้วก็ส่วนตัวละครใหม่อ่าแน่นอนนะครับว่าผมไม่สุ่มนะครับทั้งว่าจะเป็นเววี่เอยวีวี เพลหรือว่าอ่าเนี่ยลูฟี่เอ็น โอนี่ไงชิมะนี่มาใหม่ก็เออกลับมาสิเออกลับมาผมก็ไม่สุ่มนะครับ และบุ๊กวาโนผมก็ไม่สุ่มนะครับเพราะว่า เออผมรอ อ่าฉลอง สองจุดห้า ปีหรือเปล่าเขาว่าจะมีตัวไคโดมาหรือเปล่าไม่งั้นก็แบบไคโดแพ็คคู่มากับบิ๊กมัมนะครับผมก็ จะรอตัวพวกนั้นนะครับเผื่อว่ามันเป็นตัว อี เอ็กซ์ นะครับ ก็แบบ จะได้แบบตัวมีตัวโหดๆเล่นหน่อย และเพชรตอนนี้ผมก็เก็บได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนะครับไม่รู้ว่าจะพอไหมแต่ก็ ขอให้ได้สักตัวสองตัว ก็ได้เหอะแบบ ถ้าได้มาตัวหนึ่งนี่ก็ดีมากเลยนะจะได้ เอามาวิ่งก็ได้ก็ได้เออเอามาวิ่ง แล้วก็เก็บเศษไปไปงั้นเราไปเล่นกันเลย โอเคฮะด่านแรกเราก็อยู่ในด่านวาโนคุนินะครับ คือช่วงนี้ผมไม่มีคอนเทนต์จริงๆอะทุกคนแบบไม่รู้จะทำรีวิวตัวอะไรดีอะ คือจะสุ่มตัวใหม่ก็มันแบบ ขี้เกียจไปแบบไปไปปั้นรหัสไอ้ลองมาแบบเก็บเพชรมาเล่นนั้นทุกคน แบบก็เลยแบบว่าเออเอารหัสหลักตัวเองรีวิวดีกว่า ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้ว <laughs> ถ้าใครอยากให้ผมอ่ารีวิวตัวอะไรหรือแบบว่าเอออยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมจะทำให้นะครับ ช่วงนี้ผมก็หาคอนเทนต์ลงอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้วอะ ที่ดูดิมันจะมีแบบ ช่องไหนที่แบบไม่ลงคลิปนานแบบนี้บ้าง เฮ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินมาตรงกลางเลยนะครับ skill หนึ่งโรเจอร์ค่อนข้างไกลนะครับเนี่ยถึงเนี่ย หลังจากนี้ก็ถึงนะ แต่ผมว่ารอเขาน่าจะเวลร้อยนะครับเนี่ยโดนผมไปแค่ไม่ ถึงครึ่งหลอดเอง แล้วก็ถ้ามัน เออแหลกนี่ก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่ามัน อัดไปด้วยนะครับมันก็เลยแหลก อัดหน้าจอไปด้วยก็เลยแหลกถ้าแบบไม่อัดก็น่าจะลื่นกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราเราเรารอชาร์จกันครับ เออเราเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ชาร์จก่อนก็เปี้ยงล่วงได้หนึ่งคิว เอ้ยโอ้เราโดนเอยเราโดนรอตัดเลือดสวยคุณเองไหม เดี๋ยวเราออกมาก่อนนะครับคือ ถ้าเราโดนตัดเลือดเนี่ยแล้วเราไปไปฆ่าเขาเราจะไม่ได้เลือดนะครับคุณ เราจะเสีย skill ติดตัวของโอเด้งเอ้ยไม่ใช่โอเด้งเรามารีวิวโรเจอร์เออ เฮ้ยโอเด้งดีละปั้นไปล่วง เนี่ย คือเทคนิคการเล่นของโรเจอร์นี่ก็เราก็น่าจะรู้ๆกันแล้วนะครับคือพยายามใช้ skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับปาดไปเรื่อยๆแล้ว ถ้ามันถึงเลเวลแปดสิบนี่มัน มันจะปลดล็อกอ่าเนี่ยนะครับแบบ boost พลังโจมตีนะ มันก็จะเก็บ stack ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะแรงขึ้น เนี่ยปาดไปโอ้ลูฟี่แตกทีเดียวอ้าวแล้วก็แตกเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้เราเจอไอ้คิด คิดใหม่เกาะไอ้เวลร้อยอะ ยังไงเราก็ไม่สู้นะครับถ้าเราเลือดเหลือน้อยเนี่ย แล้วปาดไปหนึ่งทีโอ้โหหายไปหายไปหนึ่งตัวได้ลูฟี่มา เดี๋ยวเราได้ไปปึ๊บ อ่ะเรา perfect dodge ได้เปียง เฮ้ยแต่เขาไม่ตายว่ะ คิดมันมีดูดเลือดอะ จังหวะนี้ต้องถอยออกก่อน ไม่ไหวไม่ไหว คือเลือดเราน้อยด้วยอะโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกขอขออภัยด้วยนะครับทุกคน ขอไว้อย่างยิ่งเลย โคตรแหลกเลยอะ เอ้ยเอ้ยรอลวง สวยสวย อ่าอีกอย่างเลือดผมก็แค่หมื่นเก้านะครับคือ เหรียญสองเหรียญนี้ผมใส่อ่า attack มาเลยนะครับแบบเน้นโจมตีมาเลยเพราะว่า ถ้าใส่เลือดไปถ้าเรายังไม่เวลร้อยเนี่ยมันก็แบบ มันทนตัวอื่นๆไม่ได้หรอกนี่ตาย เป็นไงถึงเราจะเลเวลแปดสิบนี่เราก็แรงนะ อุ๊ย แต่ <laughs> ตอนคลิปมันใช้ skill สองนี่เราก็พยายามไม่เข้านะครับอุ๊ย เอ้ยกระตุกโอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้ได้หนึ่งตัว โอ้โคตรกระตุกเลย อ่ะล้มอ้าวแพ้ โอเคห้าด่านต่อมาเราก็อยู่ในด่านของ บาลาเตียตอนกลางคืนนะครับก็ โอ้ฝั่งเขาเจอแต่สีแดงเลย ถ้าเล่นโรเจอร์นี่ก็แนะนำให้ใช้แท็กโลกใหม่นะครับเพราะว่าแท็กโลกใหม่จะทำความเสียหายให้กับธาตุที่เสียเปรียบ แรงขึ้นนะครับก็ช่วงนี้ก็สีแดงเขาเอามา อ่า แก้ทางโรเจอร์นะครับเยอะเกินเลยครับและตอนนี้ก็มา อ่าซอยบ้านผมก็เห่ากันนะครับแบบโอ้โห มันไม่คิดจะหลับจะนอนเลยเนี่ยถ้าถ้าแบบมันมีเสียงอ่า สุนัขนะครับเห่า แทรกก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันมันเห่าดังมากเลยครับ คือจะจะอ่าอัดคลิปตอนเช้าก็ไก่ข้างบ้านก็ขันโคตรดังอะทุกคน ตอนกลางคืนมาก็หอนโอ้เจริญ เดี๋ยวเราไม่เล่นข้างบนนะครับเพราะว่า เอ่อเรากลัวกอดตุซบนะครับ <laughs> กับโรเจอร์ฝั่งเขาอะ โรเจอร์ฝั่งเขาน่าจะเวลเยอะกว่าเราหรือเปล่าให้ ซี พี ศูนย์ ไป อันนี้ดี ได้ไหม โอเคเดี๋ยวอันนี้ละเราปาดไปเอา เอา ซี พี ศูนย์ เนี่ยทำล้มเหรอ เราได้มาก่อน อุ้ยอุ้ย ดูเชียงกันก่อนอุ้ยมันกระตุก ชาร์จแล้วก็เปี้ยง ให้ตายสักตัว อุ้ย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 เราเจอเขาลงมาวะ เฮ้ยเอาเลือดก่อนเฮ้ย สวย ได้เลยปุ๊บแล้วก็ มาปาดสวยโอ้แต่คอร์ซอนมันถึกเกิน เอ้ยมุมกล้องมุมกล้องเฮ้ยเฮ้ยเกินไป อุ้ย มันจิกหมื่นสองเหรอเฮ้ยจิกพันสอง เฮ้ยโอ้โหกระตุกเลยทุกคน ขออภัยด้วยนะครับคือกระตุกจัดๆเลย เอ้า ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยกระตุกโอ้โหกระตุกจัดๆ เฮ้ย ปาดไปหมื่นเก้าสวยดิ เอ้า โอ้ไม่นึกว่ามันจะมีเคาน์เตอร์ อ๋อขออภัยในความแหลกด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> ดูแบตอ่าตรงล่างซ้ายนะครับเหลือสี่สิบหกแล้วเรายิ่งแบตน้อยเนี่ยแล้วมาอัด คลิปตรงนี้มันแบบ โคตรแหลกเลยนะทุกคน ไปเชียงมันไปนี่เอ้ยอุรุตไม่ไม่เออ ฮะ นี่เพิ่งเกิดนะ เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเกิดนะเดี๋ยวเราขอเอาเอ่อมองโก้มาอ่า ปรับแก้เกมนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะแพ้นะครับ ไม่สวยครับสวย อาพิซาโอ้โห อะไรวะนั่น เดี๋ยวเราเดินไปมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมุมกล้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร่ง อ่ะเดี๋ยวจะเออเอาเลือดให้เขา สวย แล้วก็ คือเฮ้ย เออเขายืนไม่ได้เฮ้ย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 เอ้า เชียแล้ว เอ้า เอาอะไรเนี่ย เอ้า แพ้ What ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวอ่าโรเจอร์นะครับกับเซตเหรียญของ เอ่อสามเซตเหรียญนี้ครับก็ไม่เชิงว่าสามหรอกผมใส่ไปแค่สองเอง <laughs> เอ่อ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับสองเกมนั้นที่แบบโคตรจะแหลกเลยนะครับเพราะว่าเออด้วยปัจจัยหลายหลายๆอย่างนะครับทุกคน ก็หวังว่าจะ เอ่อ รับชม เพื่อความสนุกนะครับแล้วก็ ใครสำหรับใครที่อยากจะ นำเส้นเหรียญนี้ไปใช้ก็ใช้ได้นะครับ แบบมันก็โหดอยู่นะเออก็โหดประมาณหนึ่งเลยแหละแต่ผมว่าทุกคนน่าจะมีเส้นเหรียญที่ดีกว่าแล้วนะครับก็คือ เซตเหรียญอ่าลูฟี่รอ แล้วก็เซตของเออเซตเหรียญลูซี่แล้วก็เหรียญ ลูฟี่บอลแมนนะครับคือเซตนั้นน่า จะยอดฮิตแล้วครับเพราะว่าผมเห็นใน rank เนี่ย แทบจะทุกตาเลยนะครับที่คนใช้นี่คือแบบ มันน่าจะแรงนะครับแต่ว่าผมไม่มีเหรียญลูซี่นะครับทำอีเวนต์ไม่ทันก็ ก็เลยมาใช้เหรียญนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมทำ คอนเทนต์อะไรหรือว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วน เรื่องการสุ่มตัวละครนี่ก็จะเออรอนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมรอเอ่อ รอพวกไคโด อี เอ็กซ์ นะครับหวังว่ามันจะมานะครับ หรือไม่งั้นก็นู่นแหละรอเอาพวกเซต เดโรซ่านะครับเป็นพวก ตัวฟามิงโก้ตัวใหม่นะครับตัวร่างหนุ่มนะครับก็ ไม่รู้นะครับนั่นก็เป็นส่วนเรื่องของอนาคตนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ